รถโดยสารขนส่งสาธารณะนะคะที่สถานีขนส่งในอำเภอ Hatyai จังหวัดสงขลาก็ยังคงออกมายืนยันนะคะว่าวันนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติแต่จำนวนผู้โดยสารลดลงมากกว่า 70% โดยวันนี้ทีมข่าวไฮเคเบิลทีวีลงพื้นที่ไปบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารเขตเทศบาลนคร Hatyai แห่งที่ 1 ค่ะซึ่งจากผลกระทบของการระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตอนนี้ทำให้จำนวนผู้โดยสารลดลงมากกว่า 70% แม้ว่ารถโดยสารแต่ละประเภทนะคะจะให้บริการตามปกติก็ตามส่วนผู้ที่ใช้บริการเดินทางส่วนใหญ่ก็เนื่องจากว่ามีเหตุจำเป็นค่ะซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็จะมีหน้ากากอนามัยของตัวเองสวมใส่แบบนี้แหละค่ะ สำหรับมาตรการในการดูแลของเจ้าที่ขนส่งนะคะโดยได้มีการขอความร่วมมือนะคะว่าบุคคลที่เข้าออกจะต้องผ่านจุดคัดกรองที่เปิดให้เข้าเพียง 1 จุดเท่านั้นณบริเวณทางเข้าประตู 5 ค่ะเนื่องจากว่าอุปกรณ์และบุคลากรมีไม่เพียงพอแต่ทางสถานีก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆทั้งเสียงตามสายป้ายประชาสัมพันธ์และตามทางเดินนะคะที่เป็นจุดให้บริการแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือรวมทั้งก่อนขึ้นรถก็จะมีการคัดกรองจากพนักงานประจำรถนะคะก่อนขึ้นรถและรถแต่ละคันก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้คอยบริการหากพบผู้ต้องสงสัยจะแจ้งไปยังศูนย์นรินทร์ให้มารับตัวเพื่อเข้าไปตรวจสอบต่อไปซึ่งทางด้านของนายยงยุทธรักษาภิกษุผู้อำนวยการสถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลนคร Hatyai แห่งที่ 1 เปิดเผยว่าตอนนี้ทางสถานีก็มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโดยกำชับให้รถโดยสารสาธารณะทุกคันทุกเส้นทางดูแลความปลอดภัยภายในรถทั้งคนขับและผู้ดูแลรถต้องคอยตรวจตราให้ผู้โดยสารและก็ผู้ที่ใช้บริการนะคะได้มั่นใจในงานบริการของสถานีขนส่งซึ่งขณะนี้ก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบดูแลและก็ดูแลเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยและก็เจลล้างมือเป็นอย่างดีรวมไปถึงตอนนี้นะคะก็มีการขอความร่วมมือในการช่วยการดูแลนะคะความปลอดภัยร่วมกันอีกด้วย